สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะ วันนี้เช้าวันที่ห้านะครับห้าตุลานะครับนะวันนี้เข่ากำลังออกรวงสะพังนะครับนะ ผมก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิป ที่แล้วบอกว่านะครับนะเขาออกแบบนี้เขาต้องการให้เขาสุกเร็วต้องการให้เขามีน้ำหนักนะครับนะ เขาก็มีวิธีการเห็ดนะครับใส่แค่สามอย่างผสมนะครับนะสามอย่างที่ผมพาทำนะมาดูเลยนะครับมามาเบิ่งกันนะครับนะ อันที่หนึ่งนมนะครับนมจืดนะนมจืดนมสดนะครับนะ ข้าวมันออกฮวงมาใหม่ๆนี่มันก็ต้องการบำรุงนะครับแต่เป็นบำรุงทางนะครับกินทางออสโมซิสนะครับออสโมซิสคือการกระบวนการดูดซึมผ่านนะครับนะซึมผ่านเพราะฉะนั้นนมมันมีโปรตีนสูงเพราะนั้นเขาใส่ผสมลงไปในน้ำ ไปฉีดมันเนี่ยนะครับโปรตีนล้วนๆนะครับนมจืดนะครับนะเขาใส่แค่สองช้อนนะครับนะผสมนะครับนะตามด้วยนี่นะครับนะผงชูรสนะครับผงชูรสก็ใส่แค่ช้อนเดียวนะครับผงชูรสนะแล้วก็เครื่องดื่มบำรุงกำลังไม่ยังก็ได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งขอให้เป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังมันมีคาเฟอีนนะครับนะมันมีสารกระตุ้นอยู่ในนี่นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็ใส่แค่สองฝานะครับนะต่อน้ำสิบหกลิตรนะครับนะเมื่อนี้ผมสิพาทุก คนทุกท่านมาทำนะพอเบิ่งส่วนผสมนะของแต่ละตัวแล้วนะครับนะกสิพาทุกคนผสมนะครับใส่ยี่ห้อยังก็ได้นะครับเด้อขอให้เป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังแค่สองฝานะครับนะอายิโนโมโตะหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตโมโนแปลว่าเดี่ยวๆโปรตีนนะครับโปรตีนเดี่ยวๆกลูตาเมตนะครับนะมันเป็น ชนิดที่เขาเห็ดมานะครับนะ เฉพาะนะก็คือผงชูรสเรานี่แหละนะครับนะแต่ภาษาทางเขาเขาเอิ้นนะครับเกลือนะครับโมโนโซเดียมนะครับนะโซเดียมก็คือเกลือถ้าโซเดียมคลอไรด์เกลือแกงนะครับนะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตก็คือตัวผลิตออกมาเป็นโปรตีนสำเร็จรูปนะครับนะตัวนี้นะครับเฮ็ดพิเศษออกมานะครับเพราะนั้นผงนัวนะครับทางพี่น้องทางเมืองลาวนะครับนะอันนี้เราก็เอามาผสมใส่น้ำกันนะบำรุง ตามด้วยนมนะครับแค่สองช้อนแค่นั้นนะครับนะอันนี้เราก็สิพากันผสมนะครับให้เบิ่งนะครับนะพี่น้องอืม อืม นะครับนะจับผู้เดียวนะครับในเฮ็ดผู้เดียวนะครับเฮ็ดให้เบิ่งผสมนะครับนมนะครับ ใส่แค่ สองช้อนนะครับ ผสม นะ คน นะต่อน้ำ นะครับอันนี้เราจะผสมข้างนอกซะก่อนนะครับนะเราจะผสมจาก ข้างนอก แล้วสิผสมน้ำอีกเทื่อนึงนะครับนะ มันไม่ได้ต้องการ หลายนะครับนะมันต้องการแค่น้อยๆนะครับ เราผสมก่อนผสมแล้วสิไปผสมกับน้ำอีกนะครับ สองช้อนนะครับสองช้อนพอนะครับนะ อืม แค่สองช้อนนะครับผสมผสมผสมเห็นมันก็ขาวจั่วแล้วนะครับนะ อืมนะครับแล้วก็ตามด้วยผงนัวนะครับนะหรือผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับนะก็หนึ่งช้อนนะครับนะหลายคนนี่ก็บ่ได้นะครับโอ้หลายคนบอกว่าโอ้แต่คนก็ยังกินหลายคักนะครับนะกิน นักๆเขาช้อนเดียวนะครับนะใส่ นะครับอันนี้สำหรับข้าวนะครับมันสิไปดูดซึมผ่านเม็ดที่ข้าวสุกเร็วข้าวมีน้ำหนักนะครับนะ ทุกเม็ดสุกคือกันเม็ดนะครับอันนี้นี่แหละเป็นสูตรมันเท่ากับตีผสมผสมเนี่ยนี่แหละครับนะอืม โมโนโซเดียมกลูตาเมตหนึ่งช้อนนะครับหรือผงชูรสนะครับผงนัวพี่น้องทางเมืองลาวเราเนาะ ตีผสมผสมแบบนี้แหละครับนะนมจืดก็แค่สองช้อนนะครับนะแค่นั้นแหละ นะเฮาฉีดพ่นตอนเช้าๆนี่มันน้ำหมอกนะครับนะมันอยู่กับน้ำหมอกพอสายมาปุ๊บน้ำหมอกซึมการซึมผ่านมัน นะ อย่างดีนะครับนะเพราะนั้นเฮ็ดให้เขานะครับ อืม อันนี้ก็แค่สองฝานะครับนะ สองฝาหรือสองช้อนนะครับได้เมดนะครับนะ มันต้องการ บ่หลายนะครับเห็นบ่ แค่นี้แหละครับเห็นไหมนี่ นะครับใส่ ผสมนะครับ ผสมได้เลยนะครับ สองฝา นี่แหละเห็ดหน้างานสดๆเลยพี่น้องเนาะนี่เราทำหน้างานนะครับนี่ นี่แหละแค่นี้แหละครับบัดนี้ผสมกับน้ำนะครับ จำนวนสิบหกลิตรนะครับนะเดี๋ยวเฮาสิผสมกับน้ำสิบหกลิตรนะครับนี่แหละส่วนผสมที่ผมบอกแล้วว่า เครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับสองฝานะครับนะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงนัวผงชูรสบ้านเฮาเนี่ยนะครับนะโซเดียมก็คือเกลือนะครับโซเดียมคลอไรด์เกลือแกงนะครับอันนี้โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับผงชูรสนะซื้อทางวิทยาศาสตร์นะครับนะ แล้วก็นมจืดแค่สองนะครับช้อนแค่นั้นเองนะครับผงชูรสช้อนเดียวนะครับใส่ นะผสมเรียบร้อยนะครับตีให้เข้ากันนะครับนะเข้ากันเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะเอาไปเทลงในนะ แค่นี้แหละครับผสม เรียบร้อยครับเทลงสู่ กรองก่อนนะครับ อืมเรียบร้อยนะอันนี้แหละนะ เฮ็ดให้ข้าวเฮานะ ฉีดพ่นเรียบร้อยข้าวมันสี เต่งๆนะสุกพร้อมกันเสมอกันมีน้ำหนักนะครับนะอันนี้เอามาบอกเพื่อนๆนะครับ ง่ายๆสั้นๆนะครับนะสำหรับคนขี้คร้านนะครับคือผมนี่เฮ็ดไปทุกที่นะครับนะอยู่ไฮ่อยู่นานะครับนะเฮ็ดแล้วประสบผลสำเร็จก็เอามาบอกเพื่อนๆแนวนี้แหละครับนะเฮ็ดแล้วข้าวสุกเสมอกันเขาก็ เอามาฉีดพ่นนะครับบอกเพื่อนๆนะครับนะสูตรนะข้าวงามก็ต่างหากอันนี้สูตรเม็ดข้าวสุกพร้อมกันนะฮวงข้าวเต่งตึงนะครับเฮ็ดให้ข้าวเฮามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับนะง่ายๆนะครับอันนี้เฮาคิดเองทำเองนะครับบ่ต้องถามผู้ใดบอกนะคิดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับนะอันนี้เอามาให้สอนกันเดี๋ยวผมสิใส่น้ำ นะครับนะผสมนะครับนะ อืมเฮาก็สิใส่น้ำลงไปนะครับอืม อืม ใส่น้ำผสมจนได้สิบหก ลิตรตามที่เราต้องการนะครับนะ แบบนี้เลยนะครับนะ ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าสิได้น้ำสิบหกลิตรนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมผสมแล้วอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปผมสิไปฉีดนะครับนะไปฉีดลง ให้นานะครับนะสักครู่เดี๋ยวเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมพาไปฉีด